สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องของ RMC Freenet Channel นะครับในช่วงเย็นวันพฤหัสบดีที่ 24 กันยายน 2563 นอกจากท่านจะเข้ามาติดตามในช่องของ RMC Freenet Channel นะครับแล้วท่านจะได้เล่นเน็ต VPN ฟรีด้วยนะครับเล่นตรงไหนก็คงจะ ให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ลองเข้าไปติดตามในคลิปก่อนหน้านี้นะครับโดยเฉพาะในคลิป ต่างๆที่เคยได้รีวิวมานะครับตั้งแต่2 ปีที่แล้วนะครับต้องแจ้งว่า ในแต่ละคลิปนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับการเล่นเน็ต VPN จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเพราะฉะนั้นหลายคลิป ที่เคยได้รีวิวมาอาจจะเล่นไม่ได้นะครับตามนั้นเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงในการเรียนรู้ทั้งในเรื่องทฤษฎีและปฏิบัตินะครับในการที่เราจะใช้แอปต่างๆนะครับ ในการสร้างไฟล์และก็ที่สำคัญนะครับช่วงหลังนี้ RMC ก็จะแนะวิธีที่เล่นเน็ต VPN ง่ายๆโดยเฉพาะในปี 2020 นะครับการเล่นเน็ต VPN นั้นถือว่ามีอย่างกว้างขวางนะครับโดยเฉพาะเข้าไปใน Google Play หรือ Play Store นะครับสามารถที่จะดาวน์โหลดเอาแอปต่างๆมาเล่นได้นะครับโดยเฉพาะในส่วนของ SIM 2 และ dtac นะครับโปรต่างๆก็ไปตามโปรที่ได้แจ้งไว้ ในคลิปหลายคลิปก่อนหน้านี้นะครับท่านจะต้องเข้าไปติดตามย้อนหลังดูนิดนึงนะครับโดยเฉพาะใน Play Store นั้น มีแอปที่ถูกต้องตามหลัก หรือว่าถูกกฎหมายนั่นเองนะครับเข้าไปอยู่ใน Play Store เพราะฉะนั้นใครจะดาวน์โหลดมาใช้งานก็ถือว่าใช้ได้นะครับและมีโปรมีในส่วนของซิมที่ ใช้ได้ตามที่แอปต่างๆนั้นได้แจ้งไว้ นะครับก็ลองดูในคลิปก่อนหน้านี้ก็แล้วกันนะครับหลายคนนะครับน้องๆสงสัยว่า HTTP Injector กับ OpenVPN นั้นนะครับทำไมยังอยู่ยงคงกระพันก็เพราะว่าแอปเหล่านี้เป็นแอปต้นแบบนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแอปที่ modify ขึ้นมาก็เป็นถือว่าเป็นแอปที่เป็นประยุกต์ใช้นะครับแต่ว่าเขาก็ทำการอัปเดตให้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น ในการที่จะเล่นเน็ต VPN นอกจากที่เราไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับเราก็สามารถที่จะเล่นที่ดาวน์โหลดได้จาก Play Store ก็ถือว่าถาวรและมีความเสถียรพอสมควรเพราะฉะนั้นนะครับในช่อง RMC นั้นก็จะสร้างไฟล์ไว้บ้างนะครับแต่ว่าอาจจะไม่สอนวิธีการต่างๆมากมายเพราะว่าในอดีตนั้นเคยได้ทำการสอนมาแล้วก็ทำให้การเล่นเน็ต VPN นั้นยากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับก็จะมีเทคนิคและหลักการเล่น โดยคร่าวๆและโดยละเอียดก็ได้นะครับก็ลองติดตามดูในแต่ละคลิปนะครับ มาในคลิปนี้นะครับต้องบอกว่าไม่ได้แจกไฟล์หลายวันนะครับ โดยเฉพาะจะทดสอบไฟล์แอป HTTP Injector หรือแอปรูปหัวจรวดนะครับในโปรไลน์ Sim2 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเห็นไหมได้นำเข้าในส่วนของ RMC 5D นะครับก็คือ 5 วันนะครับ ถือว่าเสถียรมากนะครับRMC 5D ก็คือ 5 วันไทย 20 ถึง 25 กันยายน 63 วันนี้วันที่ 25 นะครับท่าน24 นะครับท่านผู้ชมยังใช้ได้อีก 1 วันนะครับ ผมทำการคลิกหยุดก่อนนะครับ และจะทำการสตาร์ทนะครับ หรือว่าทำการคลิกเชื่อมต่อให้กับท่านผู้ชมก่อนที่จะคลิกเชื่อมต่อนะครับ ผมออกจากหน้าจอตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อ ขอโทษนะครับ คลิกผิดไปนิดนึงเพื่อทดสอบว่าเข้าไปใน YouTube นั้นสามารถจะใช้งานได้หรือเปล่า แต่ถ้าหากไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาต่อในส่วนของ แอปที่ ไฟล์ที่ได้แจกไว้นะครับ เห็นไหมฮะไม่มีนะครับตรงนี้นะครับ ข้อมูลมือถือนั้นเปิดเรียบร้อย Wi-Fi ไม่ได้เปิดนะครับท่านผู้ชมดูก็แล้วกันนะครับผมคลิกให้ไปดู ในต้นทางนิดหนึ่งนะครับ จะคลิกเข้าไปที่เครือข่ายและอินเทอร์เน็ตนะครับท่านผู้ชม ให้มองเห็นว่าเครือข่ายนั้นนะครับได้เปิดการใช้งานนะครับ เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมฮะมีข้อมูลมือถือนั้นเปิดการโรมมิ่งได้เปิดนะครับ และก็ในส่วนของการเล่น เข้าไปใน YouTube นะครับ ชอบคลิกไปถูกตรงนั้น เดี๋ยวเขาก็ว่า ไม่เปิดนะครับ คลิกให้ดูก่อนกันแล้วกันนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เล่นไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้ามาที่ในส่วนของแอป รูปจรวดนะครับทำการนำไฟล์เข้าเสร็จนะครับทำการคลิกเริ่มนะครับ ก็ดูข้างบนก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชม ถ้าทำการเชื่อมต่อติดนะครับ รูป เมฆฝนฟ้าคะนองกลายเป็นเมฆขาวนะครับ ก็ถือว่ามีรูปกุญแจตรงนี้ ถือว่าเชื่อมต่อติดเรียบร้อยนะครับ จะเข้ามาในส่วนของการทดสอบก่อนนะครับ หลังจากที่ทำการเชื่อมต่อติดนั้นก็อาจจะมีโฆษณาขึ้นมาบ้างนะครับ ตรงนี้ก็อธิบายให้กับผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับสำหรับผู้ที่เคยติดตามในช่องของ RMC Free Net Channel ก็คงไม่มีปัญหานะครับ เราจะสามารถเข้าลิงก์ต่างๆ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพยากรณ์อากาศนะครับ ดูหนังฟังเพลงครบหมดนะครับท่านผู้ชม ผมคลิกเข้าไปตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ พยากรณ์อากาศนะครับ ถ้าหากใครจะเข้าไปในลิงก์อื่นก็คลิกกลับมาแล้วก็เข้าไปที่เดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ ลองดูสักครู่นะครับ เห็นไหมฮะเน็ต VPN ก็เกิดขึ้นนะครับ วันนี้ก็คงจะนำไฟล์ที่เป็นไฟล์ที่น่าจะเสถียรให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ จะเร็วไม่เร็วผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยวันนี้ RMC Free Net Channel ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม และให้กำลังใจมากนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ